ฟนพันธุ์แท้พี่น้อง ก็ เอวเท่าไหร่
เท่านี้
อ่าของของเจ๊เจ๊เอวเท่าไหร่
สามสิบ
ผิด
เอาเท่าไหร่
สามสิบสอง
เท่ากูแล้วอันนั้นคือกูใส่กางเกงมึงได้ ปอยชอบดูการ์ตูนเรื่องอะไรมากที่สุด
Demon Slayer
ถูกต้อง เมื่อก่อนเวลาเจ๊ปามเดินผ่านร้านข้าวขาหมูเนี่ยเขาทักเจ๊ปามว่าอะไร
ปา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  ปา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 
ถูกต้อง
ตำแหน่งที่กอชอบให้เกาหลังอยู่ทิศไหน
สะบักเนี้ยขวา
เขาถามทิศไหนต้องตอบเป็นทิศ
ทิศไหน ตะวันออกเฉียงเหนือ
ถูกต้อง
น้องปายชอบกินองุ่นคลุกกับอะไร
ไปเนี่ย พริกเกลือ
ผิดค่ะ